Dime เทรดทองขั้นต่ำ เริ่มต้น 100 บาท อันนี้ก็จะเป็นแอปพลิเคชัน Dime ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ซึ่งสามารถซื้อขายทองคำได้ที่ขั้นต่ำ100 บาท แล้วก็ ไม่มีค่าธรรมเนียม แล้วก็ไม่มีค่าคอมมิชชั่น เป็นการซื้อขายทองคำเพื่อเทรดทำกำไรที่ มี partner เป็นร้านทองแม่ทองสุกนะครับ แล้วก็กำไรที่ได้จากการเทรดทองในแอป Dime ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ แล้วก็การ ซื้อขายทองในแอป Dime นะครับไม่สามารถเบิกเป็นทองจริงได้เป็นการ ซื้อขายเพื่อทำกำไรจากส่วนต่างราคาเท่านั้น ตอนนี้ ราคาทองคำในแอป Dime ความบริสุทธิ์ 99.99% โดยร้านทองแม่ทองสุกก็อยู่ที่ ประมาณ 3,694 ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ หรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 117,000 บาทต่อออนซ์นะครับ ซึ่งเราสามารถทยอยสะสมได้ขั้นต่ำ100 บาทนะครับ แล้วก็ สำหรับใครสายสะสมน้ำหนักทองคำก็สามารถสะสมไปเรื่อยๆนะครับ เริ่มต้น 100 บาท ราคา 1 ปีย้อนหลังก็ทองคำโลกนะครับ อันนี้จะเป็นราคาทองคำโลก ก็คือเป็นหน่วยดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับ จะอยู่ที่ 3,694 ดอลลาร์ครับ ในระยะยาวยังไงทองก็ ขาขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในช่วง 1 ปีที่ผ่านมาราคาขึ้นเยอะไปหน่อยนะครับ 5 ปีย้อนหลังราคาทองคำก็บวกมา 88% นะครับ เนี่ยถ้าเราดูเลื่อนลงมาดูนะครับ 1 ปีล่าสุด ราคาทองต่อ 1 ออนซ์ก็อยู่ที่ 2,536 ดอลลาร์ แสดงว่า 1 ปีเนี่ย ขึ้นมาถึงเท่าไหร่ 1,100 ดอลลาร์ ใช่ไหม ก็ประมาณนั้นแหละครับ อันนี้เป็นแอปพลิเคชัน Dime ของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับ ซึ่งสามารถซื้อขายได้หลายสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็น หุ้นอเมริกาเริ่มต้นขั้นต่ำที่ 50 บาท แล้วก็ ฟรีค่าธรรมเนียมในการซื้อในไม้แรกในเดือนนั้นนะครับ แล้วก็สามารถซื้อหุ้นไทยได้นะครับ แล้วก็ซื้อกองทุนรวมได้ไม่ว่าจะเป็นกองทุนรวมทั้งกองทุนรวมในไทย และก็ กองทุนรวมต่างประเทศนะครับอันนี้จะเป็นเมนูรายการโปรด ซึ่งสามารถเพิ่มเมนูรายการโปรด ได้สูงสุด 20 เมนูนะครับ สำหรับวิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน Dime ของธนาคารเกียรตินาคินภัทร ผมก็ได้ทำ playlist Dime ไว้ในช่อง YouTube Stock for Life Thailand แล้วนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูใน Facebook ก็สามารถไปกดติดตาม ช่อง YouTube ผมได้ ชื่อมันชื่อเพจ Stock for Life Thailand นะ นี่ก็จะเป็นเมนูหุ้นที่ผม ตั้งไว้ครับ แล้วก็ สำหรับบัญชีเงินฝาก Dime Save นะครับ ก็ ฝากเงิน 10,000 บาทแรกมีดอกเบี้ย 3% ก็ 3% ต่อปีนะครับ แล้วก็สำหรับบัญชีสกุลเงินดอลลาร์ Dime FCD ดอกเบี้ย 5% ครับ ใครมีคำถามอะไรก็ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการฝากเงินถอนเงินการซื้อหุ้นการขายหุ้น การถอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร ผมได้ทำ playlist Dime ในช่อง YouTube Stock for Life Thailand แล้วนะครับ ไปแหละ